แต่อันนี้หนูต้องเลิกงัดแงะนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เลิกงัดแงะเดี๋ยวเกิดเราเป็นเบาหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยอันตรายเนาะ
ค่ะ
มันจะกลายเป็นแผลเรื้อรัง
อืมค่ะ
ตัดเล็บตัดตรง
ตัดตรงค่ะ
ใช่ นิ้วนี้หนูเจ็บไหม
ไม่เจ็บแต่เหมือนแบบเหมือนมันมีหนังค่ะหนูก็จะงัดลงไปลึกๆให้มันออก เอา
ถ้าหนูคันหรือหนูเจ็บ
มันเจ็บข้างๆค่ะไม่คัน ส่วนมากไม่คันค่ะหนูรำคาญหนูก็เลยงัดออก
อันนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเราเจ็บเราก็ต้องหนีบหนังออกบางทีที่เจ็บเนาะ แต่อันนี้มันเหมือนเป็นหนังก้อนนิดนึงแล้วที่จะต้องโดนงัด
เป็นอย่างนี้ตลอดค่ะหนูก็งัดออก
เฉพาะมุมนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะจะเป็นแค่นิ้วกลางสองฝั่ง
นี่นิ้วชี้
เออในนิ้วชี้พูดผิดนิ้วเท้าโทษทีค่ะ
นิดนึงนะ 1 2 3 ดูหนัง
มันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ไปเอาออกไม่หมดเลยปกติเป็นอย่างนี้ เขาบอกเพื่อนบอกห้ามงัดนะ
โล่งไหม
โล่งค่ะ
ทีนี้ถ้ามันมีหนังเราหนีบหนังออก แต่ไม่ใช่ไปตัดเข้าอย่างนี้บ่อยๆ เฮ้ย ถ้าหนูไม่หนีบหนังออก มันก็มีโอกาสเป็นเรื้อรังได้ตลอดเนาะ อันนี้หนูเจ็บไหม
ฝั่งขวาไม่เจ็บค่ะ
ฝั่งนี้ถึงเนื้อเยอะ ถ้าเราไม่เคยผ่านการงัดแงะ เราจะไม่เจ็บ ถ้ามีหนังเราตัดออกอย่างนี้ นะคะ กลัวไหม
ไม่กลัว
เห็นไหม ถ้าสายงัดเขาจะไม่กลัว
ยิ่งออกเลือดยิ่งออกยิ่งมันค่ะพี่เอื้อ
น่ะนั่นน่ะ หนูต้องเลิก
เอาแบบนี้ หนูดูคลิปพี่เอื้อมจนแบบ บ้าบอแล้ว
ฉันอยากเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรืองัดให้เป็น
คือส่วนมากจะดูคลิปแบบที่ตัดหนังค่ะหนูไม่ค่อยดูเล็บขบเท่าไหร่จะดูเป็นตัดหนังดูวนๆค่ะ ชอบมาก
ถ้าคนเป็นเล็บขบอ่ะเขาชอบดูคลิปตัดหนังงัดหนัง
อืม
แต่ถ้าเกิดคนเป็นหนังเขาจะชอบดูคลิป
ตัดเล็บขบ
เล็บขบ
<laughs> กลับกันเหรอคะ
ใช่
ดูแล้วก็จะเมามันมันมากจริงๆหนูชอบดูมาก
ยัง
หนุนลุ้นแทน พอได้ พอมีเนื้อให้ตัดเข้าไปเลยค่ะ
หนูนึกว่าไม่มีหรอ
หนูชอบแบบงัดมันจนไม่มีเล็บ
ซาดิสจังเลย หนึ่ง สองสาม
เรียบร้อย
อืม
คนงาน
มีติ่งด้วยนะ
คือข้างนี้มันจะเป็นเหมือนหนังอยู่ข้างในค่ะหนูพยายามงัดมันออกมันก็ไม่ออกออกบ้างไม่ออกบ้างออกบ้างไม่ออกบ้างหนูก็เลยงัดจนมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะพี่เอิม เนี่ย
อืมดูติ่ง
เนี่ย โอ้โห เบาเลยอะ
เอาติ่งออกด้วย
ติ่งคืออันเล็กๆนั่นเหรอคะพี่เอิม
ใช่ อ่ะหนูปิดคลิปยังน่ะ